เพื่อนๆหลายท่านอาจจะเคยฟังที่ครู Sonya อธิบายเรื่องของกายแสงนะคะ กายแสงออร่าและพลังงานใช่ไหมคะ อ่า ตรงนั้นเนี่ย เพื่อนจะทราบว่า เราทุกคนเนี่ยมี สนามแม่เหล็กไฟฟ้า ที่เราปล่อยออกมาอยู่รอบตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จุดที่เป็น center นะคะ จุดศูนย์กลางที่ ปล่อยพลังงานและการสั่นสะเทือนออกมาก็คือ หัวใจและสมองของเราใช่ไหมคะ ที่เขาทำงานร่วมกันครูอธิบายเรื่องนี้ไปนะคะ ทีนี้ การที่จิตของเราเนี่ยเป็นจิตที่สะอาดใช่ไหมคะ จิตเราสะอาด หรือเราทำอะไรก็ตามที่เป็นกุศล เรานึกถึงสิ่งที่เป็นกุศล อย่างเช่นการสวดมนต์ ขณะที่เราสวดมนต์เนี่ยจิตเราเป็นกุศลใช่ไหมคะ การสั่นสะเทือนก็จะอยู่ในเลเวลที่สูง เป็นคลื่นความถี่สูงนะคะ ทีนี้ คิดดูว่า เราสวดมนต์แค่คนเดียว เราก็มีพลังงานที่ปล่อยออกมาเนี่ยเป็นพลังงานดีใช่ไหมคะ และการที่เรา ไปรวมกลุ่มกันแล้วสวดมนต์กลุ่มพลังงาน ที่มีจิตใจ ที่อยู่ในคลื่นความถี่สูง การสั่นสะเทือนอยู่ในความถี่การสั่นสะเทือนสูงเนี่ย ก็จะไปรวมตัวกันสวดมนต์สมมตินะคะ การสวดมนต์เป็นหมู่คณะจึงเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่เรื่องแย่นะคะ เป็นเรื่องดีนะคะ เนื่องจาก ที่ครูสอนเรื่องของพลังงานนะคะ ทำให้บริเวณนั้นณจุดนั้นที่ที่เรารวมตัวกัน นะคะ ตรงนั้นน่ะก็จะมีแสงสว่างที่สว่าง มากๆ เนื่องจากมันมีคลื่นความถี่สูงนะคะ ก็อันนี้คือเรื่องของพลังงาน ฉะนั้นการที่มีคนบอกว่าการสวดมนต์ ไม่ดี อันนี้ไม่จริงนะ การสวดมนต์ดีนะคะ ช่วยให้เราเนี่ยจูนคลื่นสูงได้ด้วยนะคะ คลื่นความถี่สูงนะคะ เพราะขณะที่เราสวดเนี่ย เรามีจิตที่เป็นกุศลนะคะ แล้วก็เรามีสมาธิ เวลาเราสวดมนต์เนี่ย เราจะทำให้เรามีสมาธิและ คิดดูว่าบทสวดมนต์เนี่ยเป็นบทสวดที่ยาวใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีสมาธิอาจจะสวดไม่จบนะ อ่า เนี่ยคือเป็นหนึ่งในการฝึกสมาธิและสตินะคะ อย่างหนึ่งเลยนะคะ สองก็คือระดับพลังงานของคนสวดเนี่ยจะดีค่ะ ถ้ารวมตัวกันสวดก็ยิ่งดีค่ะ มันก็จะเป็นพื้นที่สว่าง ตรงนั้นเนี่ยจะช่วยให้ระดับพลังงานของทุกคนเนี่ยยิ่งดีขึ้นนะคะ ฉะนั้นเวลาคนที่ ในกรณีของบางคนนะคะที่เขาอยู่ในช่วงเวลาที่ บางคนบอกว่าจิตตกใช่ไหมคะจิตตกหรือดวงตกอ่าเพื่อนเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะ ดวงตกมันก็เกิดจากการที่ ระดับพลังงานของเราเนี่ยมันต่ำนั่นแหละ ก็คือจิตตกมันส่งมาพอพอพอ การสั่นสะเทือนเราต่ำเนี่ยมันก็จะเจอแต่เรื่องที่เรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมคะแล้วจิตก็ยิ่งไปตกก็ยิ่งทำให้เจอแต่เรื่องไม่ดีฉะนั้น การที่เรา จะช่วยตัวเองนะคะให้ตัวเองเนี่ยมีระดับพลังงานสูงขึ้นได้ยังไง คนที่มีปัญหาเยอะๆเนี่ยบางทีเขาออกจากตรงนั้นไม่ได้นะคะแต่การที่เราไป เข้าไป ในสถานที่ที่เขามีการสวดมนต์ สวดมนต์ข้ามปีหรือนั่งสวดมนต์วันพระหรือทุกๆวันสวดมนต์ทำวัดเย็นเนี่ยอันเนี้ย ถ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนนั้นนะคะ ไปนั่งแม้แต่ตัวเองเนี่ย จะ ไม่มีสมาธิสวดมากเท่าไหร่นักแต่การที่เราไปนั่งอยู่ในบริเวณนั้นและเราก็สวดไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานที่อยู่ในบริเวณนั้นนะจะช่วยให้เขาเนี่ย มี ระดับพลังงานที่สูงขึ้นได้แล้วก็หนึ่งคือใจเขาจะสบายขึ้นใช่ไหมคะการสั่นสะเทือนมันก็จะสูงขึ้นมันก็จะเป็นการปรับพลังงานขึ้นขึ้นไปตามตามสถานที่และหมู่คณะตรงนั้นได้ด้วยถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยยกระดับพลังงานขึ้นไปได้นะคะฉะนั้นการสวดมนต์เป็นหมู่คณะนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ